เกิดกระแสขึ้นมาทันทีเมื่อชาวเน็ตยกให้เฟอร์รารี่แฟร์เทคเป็นคนที่จะสกัดดาวรุ่งเคียมรันนาบาตินักมวยที่มีสไตล์การชก เข้าออกรวดเร็วและมีหมัดที่คมล่าสุดเคียมรันนาบาติได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันโดดเด่นของเขาในการชกครั้ง ล่าสุดที่เขาใช้เวลาเพียง 49 วินาที ในการน็อกเอาท์เสือแบล็กความสำเร็จนี้ทำให้เขาประกาศเรียกหาน้องโอนักมวยชื่อดัง แต่ก่อนที่เขาจะได้เจอกับน้องโอเขายังต้องผ่านด่านเฟอร์รารี่แฟร์เทคให้ได้ก่อน การวิเคราะห์ในวันนี้จะเริ่มต้นด้วยการพิจารณาเหตุผลที่ชาวเน็ตเชื่อว่าเฟอร์รารี่แฟร์เทคจะสามารถเอาชนะเคียมรันนาบาติได้ อย่างที่เห็นได้ชัดคือเฟอร์รารี่แฟร์เทคเป็นนักมวยที่มีฝีมือที่เก่งสุดๆ ใน ONE Championship ด้วยสถิติการชกไฟต์ล่าสุด ของเขาซึ่งเป็นการชนะ 4 ไฟต์ติดต่อกัน และเป็นการชนะแบบขาดลอยทุกครั้งไม่ว่านักมวยคู่ต่อสู้จะฟอร์มดีแค่ไหนเมื่อเจอ กับเฟอร์รารี่แฟร์เทคก็มักจะกลายเป็นมวยที่ห่างชั้นทันที เฟอร์รารี่แฟร์เทคไม่เพียงแค่ชนะในการแข่งขัน แต่ยังชนะนักมวยที่มีสไตล์การชกที่คล้ายกับเคียมรันนาบาตินักมวยทั้ง 4 คนที่เฟอร์รารี่ชนะนั้นล้วนเป็นนักมวยที่มีสไตล์การเข้าออกรวดเร็วได้แก่อิลยาสมูซาเอฟ คิริลโคมูทอฟ คนที่น็อกเสือคิมกับพงศิริ แอนตา คา เซม และมาฟรุติฟิเยฟแต่ละคนที่ยกมาคือนักมวยที่ไม่ธรรมดาจริงๆ นักมวยเหล่านี้ล้วนแต่มีสไตล์การชกที่รวดเร็วและคล่องแคล่ว เช่นเดียวกับเคียมรันนาบาติทำให้เฟอร์รารีแฟร์เทคมีประสบการณ์ในการเจอกับนักมวยที่มีสไตล์เช่นนี้และสามารถเอาชนะได้ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือการที่เฟอร์รารี่แฟร์เทคมีการตอบโต้ในสื่อสังคมออนไลน์ทุกครั้งที่มีคนโพสต์เรื่องนี้เฟอร์รารี่แฟร์เทคก็มักจะมาคอมเมนต์ตอบโต้นี่แสดงให้เห็นถึงความต้องการของเฟอร์รารี่แฟร์เทคในการเจอกับเคียมรันนาบาติ การที่เกิดกระแสขึ้นมาในโลกออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้มีโอกาสสูงที่คุณชาตรีจะจัดมวยคู่นี้ เพราะส่วนมากแล้วมวยที่มี กระแสมักจะได้รับการจัดให้เจอกัน ในมุมมองของผมผมเชื่อว่าเฟอร์รารี่แฟร์เทคมีโอกาสที่จะชนะเคียมรันนาบาติได้ ถ้าเขาไม่พลาดถ้าโดนน็อกก่อนนอกจากนี้เฟอร์รารี่แฟร์เทคยังเป็นนักมวยที่มีความสามารถในการปรับตัวและการ วางแผนการชกที่ดีเขาสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การชกของเขาให้เหมาะสมกับคู่ต่อสู้แต่ละคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถ เอาชนะนักมวยที่มีสไตล์การชกที่หลากหลายได้ และในกรณีของเคียมรันนาบาติการที่เฟอร์รารี่แฟร์เทคมีประสบการณ์ ในการชกกับนักมวยที่มีสไตล์การชกที่รวดเร็ว และคล่องแคล่วทำให้เขามีความได้เปรียบในการวางแผนการชกและการตอบโต้กับเคียมรัน นาบาติ ดังนั้นผมจึงให้คะแนนความน่าจะเป็น ในการชนะอยู่ที่ 55% ต่อ 45%ให้กับเฟอร์รารี่แฟร์เทค 55% ส่วน 45%ให้กับเคียมรัน นาบาติ ทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลและเหตุผลต่างๆ ที่มีอยู่ในขณะนี้ผมเชื่อว่ามวยคู่นี้จะเป็นการชกที่น่าติดตาม และน่าสนใจมากๆ ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นของท่าน ได้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในมวยคู่นี้ ท้ายที่สุดผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์ในวันนี้หวังว่าการวิเคราะห์นี้จะเป็นประโยชน์และเป็นข้อมูลเพิ่มเติมใน การตัดสินใจของท่านขอให้ทุกท่านมีความสุข และเพลิดเพลินกับการดูมวยคู่ที่กำลังจะมาถึงนี้